และนี่คือจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ของราคาทองคำไทยที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ 14 มกราคม 69 นะครับ โดยปรับเพิ่มขึ้นมา 650 บาท รูปพรรณขายออกบาทละ 69,650 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 68,850 บาท 70,000 บาทอยู่แค่ปากซอยแล้วครับ เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ เช้านี้ทองไทยได้อานิสงส์2เด้งเลยครับ เด้งแรกจากเงินบาทที่อ่อนค่าลงมา อยู่ประมาณ 31 บาท 50 กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ เด้งที่ 2 ครับโดนัลด์ทรัมป์ยังคง run ทุกวงการอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ทรัมป์ได้โพสต์บอกเอาไว้ค่ำคืนที่ผ่านมา ระบุว่าให้ผู้ประท้วงอิหร่านยังคงเดินหน้าประท้วงต่อไป เดี๋ยวความช่วยเหลือจะไปหา และเขาได้มีการยกเลิกการพูดคุยหารือกับเจ้าหน้าที่ของอิหร่านแล้ว จนกว่าจะยุติการสังหารผู้ชุมนุมอย่างไร้เหตุผล แม้ทรัมป์จะไม่ได้บอกนะครับว่าความช่วยเหลือที่ว่านี้คืออะไรแต่หลายฝ่ายเป็นกังวลครับว่าจะมีการแทรกแซงทางการทหารหรือไม่ ประกอบกับค่ำคืนที่ผ่านมาตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐ ดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปออกมาตามคาดการณ์นะครับ ก็เลยทำให้เฟดนั้นอาจจะสามารถเดินหน้าในการลดดอกเบี้ยปีนี้ได้ และค่ำคืนนี้จับตาดูให้ดีนะครับว่าศาลสูงของสหรัฐจะพิจารณาคดีภาษีของทรัมป์ว่าอย่างไรจะให้ไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ แต่หลายฝ่ายก็มองว่าด้านหนึ่งโดนัลด์ทรัมป์อาจจะมีแผนสำรองเตรียมเอาไว้แล้ว ว่าจะใช้กฎหมายฉบับอื่น ในการจัดเก็บภาษีกับแต่ละประเทศ แต่อีกด้านหนึ่งทรัมป์ก็ออกมาตัดพ้อล่วงหน้านะครับว่าถ้าหากศาลตัดสินคัดค้านภาษีของเขา อาจจะทำให้สหรัฐจำเป็นต้องจ่ายเงินก้อนโตเลยครับหลายแสนล้านดอลลาร์ให้กับทั้งประเทศต่างๆ รวมถึงบริษัทต่างๆ ที่ก่อนหน้านี้โดนจัดเก็บหรือแม้กระทั่งสัญญาว่าจะมาลงทุนในสหรัฐอเมริกานะครับส่วนกรอบราคาทองคำวันนี้ทางฮั่วเซ่งเฮงให้เอาไว้กว้างมากเลยนะครับ โดยทองคำโลกแนวรับคือ 4,585 กับ 4,560 แนวต้านคือ 4,660 กับ 4,690 ขณะที่ทองคำแท่งไทยฮั่วเซ่งเฮงให้กรอบเอาไว้ แนวรับคือ 68,500 กับ 68,350 แนวต้านคือ 69,200 กับ 69,450 พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองยังไงบ้างครับ กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นทั้งเรื่องของภาษีสหรัฐ ทั้งเรื่องของอิหร่านด้วย รวมถึงทิศทางทองโลกทองไทย จะเดินหน้าไปไกลขนาดไหน บอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ